สี่สูตรไข่เจียวยอดฮิต สูตรนี้ไม่ธรรมดาครับสำหรับสูตรแรกนะ ไข่เจียวน้ำมันเย็นนะใช้ชื่อนี้นะ
อืมอืมอืม
ผ่านฉลุย texture แม่งคือแบบขนมอ่ะ
คนละไข่คนละไข่เจียวอ่ะ
ฉีกไปเลย คุณค่าดีไหม
อืม
ไข่เจียวที่อร่อยที่สุดในโลก สูตรนี้คือสำหรับผมคือโคตรผ่านดูดูดิเฮ้ยมันก็เหมือนไข่เจียวปกตินะอืมเออเดี๋ยวมันฟู
อุ้ยเยอะเลยว่ะ
มันเหมือนจะฟูขึ้นป่ะมาดูรสชาติกลิ่นไม่เปลี่ยน
ปะ เนียนกิฟเหรอ
เป็นเรื่องไอ้โป้
<laughs>
ใครดูคลิปนี้นะครับ รวย สวัสดีครับ COOKKIMAO ครับวันนี้มาทำสี่สูตรไข่เจียวยอดฮิตแห่งยุคสมัยของผมดีกว่านะยุคสมัยของผมก็คือยุค เก้าสิบ ป่ะ
สองพัน
อ่ะ
ต้นต้น
ปีนี้ผมอายุ สามสิบสอง ปี
อืม
สามสิบสอง ปีนี้ไข่เจียวที่ผมรู้สึกว่าอ่ะนอกจากที่ว่าทำกันบ้านๆนะเอาที่แบบเห็นในโซเชียลดังกระฉ่อนเลยนะอันแรกเลยคืออะไรรู้ป่ะเป็นไวรัลมากในช่วงที่เราเรียนหนังสืออยู่ก็คือไข่เจียวน้ำมันเย็นของพ่อพี่นิกกี้ถูกป่ะ
อืม
สี่ห้าล้านวิวทอดไข่แบบเขาเรียกว่าอะไรน้ำมันเย็นๆเทใส่ไข่แล้วรอให้มันสุกเองเขาบอกว่าพิสูจน์มาแล้วว่าไม่อมน้ำมันฟูหนาอร่อยจริงป่ะ
ไม่เคยกินว่ะ
ผมไม่เคยทำเลยนะแต่ว่าจริงๆเนี่ยก็ถ้าเกิด search เข้าไปอ่ะก็คือเจอเต็มโซเชียลอ่ะก็คือแพร่หลายมากพวกสูตรนี้ถูกป่ะ
ลองดูลองดู
ลองไหมอ่านมาดูเลยครับป่ะ
ใช่อะไรบ้าง
ไข่ไก่ผมจะใช้สูตรของผมนะหมายถึงว่าสูตรการปรุงรสของผมที่ผมชอบนะไข่ไก่สี่ฟองแล้วก็ผมว่าไอ ไอตัวหมูสับอะใส่นิดเดียวพอจริงๆไข่เจียวหมูสับใส่เยอะไม่อร่อยนะ
อืม
มันต้องใส่นิดๆพอแล้วก็แบบอารมณ์เหมือนว่าให้มันพอมีถ้ามีเยอะไปไม่สวยด้วยมันเออ
เพิ่ม texture หน่อยนิดเดียวพอ
แล้วก็วิธีปรุงของผมนะอันนี้ผมถ้าเกิดคนดูช่องผมผมจะเขาจะรู้ดีแล้วก็คือไข่สี่ฟองน้ำปลาหนึ่งช้อนช้อนกินข้าวช้อนเล็กได้หมดอร่อยเลยไม่เค็มเกินอ่ะแค่นี้เอ้ยเดี๋ยวมีเคล็ดลับแป๊บนึง
แค่นี้
อ่ะไข่สี่ฟองน้ำปลาประมาณช้อนอย่างเนี้ยก็คือสำหรับผมคือจบถ้าชอบกินเค็มก็เพิ่มนะแต่ผมไม่ชอบประมาณนี้ใส่เยอะไหม
เอาเอาดิกำลังดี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 
ไข่เจียวไม่ต้องเยอะมากไข่เจียวไม่ต้องเยอะมากพอไหม
กำลังฮะ
นี่เยอะหรือน้อย
น้อยมั้ง
ไม่เยอะหรอกนิดนึงฮะอ่ะ นิดนึงแล้วพริกไทยนิดนึง
เอาละเอาละ
จบสำหรับผมคือสูตรนี้คือสูตรผมนะจบเลยแต่วันนั้นจำได้ป่ะที่เราชิมกันเขาบอกว่าไอ้นั่นอร่อยสุดไอคลิปที่แล้วอ่ะเขาบอกผงปรุงรสอร่อยสุดรสดี
อืมอืม
แต่แล้วแต่คนชอบอย่างผมอะผมชอบกินน้ำปลาหอมๆอะไรอย่างเงี้ยยิ่งถ้าทอดกับน้ำมันหมูนี่คือแบบสุดอ่ะเอาเลยป่ะ
ไปครับไปครับ
อ่ะไปเลยเดี๋ยวทอดเลยดีกว่าไปมาครับตีพอฟูๆเขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะยังไม่ต้องเปิดไฟเลยน้ำมันใส่เขาบอกน้ำมันใส่แค่ไหนก็ได้ทอดเสร็จน้ำมันเหลือเท่าเดิมจริงไม่จริงมาดูกัน
อืม หรอไม่อมขนาดนั้นเหรอ
อ่ะผมพูดตรงผมไม่เคยทดลองนะแต่ดูบ่อยอ่ะใส่เข้าไปเลย เขาบอกใส่เข้าไปเลย เนี่ยใส่เข้าไปเลย
อืม
แล้วก็แต่สูตร
อันนี้คือไฟไฟยังเปิดปิดอยู่นะ
เราไม่ได้เปิดแต่เขาบอกสูตรนี้ก็คือต้องใช้ไฟเบาเรื่อยๆให้ให้ไข่ค่อยๆสุก
อ่า
มาดูกันนะว่าทฤษฎีตั้งแต่เด็กยันโตที่เรารู้มาแม่งผิดจริงหรือเปล่าอ่ะมาดู
อืม
แต่เขาบอกให้ไฟไฟเบาไฟเบา อ่ะประมาณนี้คำถามเดียวเลยนะกูจะได้กินกี่โมง <laughs> ตอนนี้สามทุ่มสิบนาทีนะเอามาดูว่าจะได้กินกี่โมงนะสำหรับสูตรไข่เจียวน้ำมันเย็นอ่ะมาดู ผ่านไปแค่ประมาณแค่สามนาทีนะ เฮ้ย ดูดีปะ
เอ้ยแล้ว เซ็ตตัวแล้วนะ
ดูฟูไหม
อืม
ดูฟูนะแล้วก็น้ำมันก็ยังไม่ได้ดูดไปหมดนะก็ยังลอยๆอยู่นะเออคำถามคือพลิกตอนไหนวะดูคลิปนานแล้วจำไม่ได้
<laughs>
ให้สุกเลยให้พลิกหรือพลิกได้เลยวะมึงว่า
น่าน่าจะได้แล้วนะ
พลิกเลยไหม
พลิกเลย
เนี่ยดูก่อนว่าติดไหมดูนะ ไม่ติดเห็นปะ
อืม
ไม่ติดพลิกเลยไหม
พลิกเลยพลิกเลย
คือเขาบอกไม่ต้องพลิก
น่าน่าต้องพลิกนะ
น่าต้องพลิกนะ
อืม
อ่ะพลิกเลยนะ
อืมไป
อ่ะดูดิ ได้ข่าวสงสัยไฟแรงไปแต่ไม่เป็นไรผมว่าเดี๋ยวเราตัดออกได้
นิดนึงนิดนึง อ่า
หมายถึงว่าตัดตรงไม่ไหม้ออกค่อยกินนะ อ๋อคือตอนแรกเราเปิดไฟแรงไปนิดนึง
ใช่ใช่ตามแรงอ่ะ
ตอนนี้มันต้องเหลือไฟเท่านี้เลยอ่ะดูดิ
อืม
เฮ้ยแต่ถามผมนะคุณดูดิมันมันหนามันฟูนะ
ดูดีอยู่ดูดีอยู่
คือถ้าตัดไม่ไหม้ออกอ่ะผมว่าโอเคเลยนะ
ไปไหนแล้วไม่ไม่
หายไปแล้ว เอากรรไกรตัดอ่ะมาดูเฮ้ยตอนนี้คือผมว่ามันเริ่มสุกถูกป่ะ
อืมอืม
ผมจะพลิกอีกที
ไม่ฟูเลยว่ะ
เฮ้ย พูดเป็นเล่นนะน้ำมันนี่ก็ยังเหลือดูดิน้ำมันเหลือเยอะเหมือนเดิมนะ
อืม
อีกหน่อยหนึ่งไหมคุณว่าเดี๋ยวคุณว่าพอละ
พูดได้แล้วนะกำลังดีเดี๋ยวเดี๋ยวมันแห้งไง
เหรอ
อืม
ปกตินะถ้าเกิดเป็นสูตรผมเลยนะผมพูดตรงๆว่าผมต้องเร่งไฟนิดนึงเพื่อให้น้ำมันมันออกจาก ออกจากไข่คุณว่าเราต้องเร่งไหม
ไม่เราเราตามเขา
เอาตามเขาเลยนะเรามากินแบบตามเขาเลยนะว่าเออว่าจริงไหม
ตามเขาเลยตามเขาเลย
เขาบอกไม่อมน้ำมันน่ะจริงไหมเอาอ่ะลองดู อันนี้เอาแบบว่าตามเขาเลยนะอ่ะผมจะลุกขึ้นไปหน่อย เฮ้ยโป้ง น้ำมันตอนแรกก็ไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยไปกว่านี้นะถูกปะ
ใช่นิดเดียว
คือเหมือนว่ามันดูดไปนิดเดียวอ่ะ
อืม
อ่ะเอาขึ้นเลยนะ
ไปครับไปครับ
เฮ้ยโป้งว่าเขาท่าว่ะว่าเขาท่าว่ะน้ำมันอ่ะคุณดูน้ำมันนะน้ำมันไม่ได้ก็คือจากตอนแรกก็
ดูดีอยู่
ก็ไม่ได้ลดไปเยอะผมพูดตรง ถูกป่ะ
ใช่ใช่
น้ำมันไม่ลดไปเยอะนะอ่ะผมปิดไฟไม่ลดไปเยอะ หน้าตาอาจจะดูสวยงามไหมเราอาจจะเอาขึ้นเร็วขึ้นช้าไม่รู้เหมือนกันแต่เราแบบว่าอ่ะเอาตามตาว่าสุกแล้วแล้วกัน
อืม
ชิมเลยไหม
ไปครับชิครับ
อ่ะชิมเลยมา หน้าตานะถ้าดูจากหน้าตาก็ดูแบบอ่ะมีโอกาสอมน้ำมันถูกป่ะ
มีโอกาสมีโอกาส
ดูมันมันดูอะไรนะ แต่ถามว่าด้านไหมผมว่าไม่ด้านถูกป่ะ
อืมดูฉ่
ไม่ได้ด้านอ่ะลองดูนะ แป๊บหนึ่งนะ ที่แน่ๆคือนุ่มแล้ว นุ่มไหมนุ่มนะหนาไหมหนาดูอมน้ำมันไหมก็พอจะได้อ่ะลองดูเป็นไง ไม่อมน้ำมันคือปกติไข่เจียวที่เราเทลงไปปุ๊บอ่ะมันจะบวมขึ้นมาหน่อยใช่ป่ะ
ำอืม
แล้วก็บีบลงมามันจะมีกรวงเขาเรียกว่ามีรูอากาศน้ำมันจะอยู่ข้างในนั้นแต่อันเนี้ยนุ่มแล้วก็หนาหนานุ่มแล้วก็ไม่ไม่มีข้างในไหนแต่มีน้ำมันข้างนอกไหมมีก็คือติดติดตามเนี้ยคือถ้าเอาเจจู้เจ๊จะจบเลยลองไหมครับ
อ่า
ลองลองค่ะ
สูตรนี้คุณเคยทำไหมเจ๊ตุ๊ก
ไม่เคย
นี่เจ๊ตุ๊กก็คนโบราณนะ
คนโบราณเหรอ
คนโบราณก็คือยังไม่เคยเจอสูตรนี้ใช่ไหม
ยังค่ะ
เป็นไงความนุ่มความอะไร
นุ่มนุ่ม
นุ่มไหมนะ
นุ่มค่ะ
แล้วแล้ว texture เป็นไง
ก็ไม่อมน้ำมันอย่างที่บอกกันแหละมันนุ่มมันมันมันไม่กลมๆเหมือนที่เราทอดน้ำมันแล้วร้อนฟูๆอ่ะ
ใช่มันไม่แบบไม่ไม่ไม่เป็นโพรงอ่ะ
เออมันไม่เป็นโพง
เฮ้ยผมว่าสูตรนี้อร่อยเลย ถ้าเกิดให้ผมคิดนะอร่อยอร่อยหอมถ้าคือมันเหมือนมีน้ำมันแค่รอบนอกอ่ะหน้าหลังแสดงว่าถ้าเกิดคุณอ่ะเอาเอาอันเนี้ยไปลงบนกระดาษซับมันแล้วคุณโปะหน้าหลังคือจบเลยเข้าใจ feel ไหมอ่ะ
อืม
สูตรนี้ไม่ธรรมดาครับสำหรับสูตรแรกนะ ไข่เจียวน้ำมันเย็นนะใช้ชื่อนี้นะ
อืมอืมอืม
ผ่านฉลุยไปครับสูตรที่สอง
สูตรแรก
มาครับสำหรับสูตรที่สองนะสูตรนี้ฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองคลิปผมเนี่ยคนดูเป็นล้านคนเลยนะสำหรับตอนที่แจกคลิปนี้เมื่อสามปีที่แล้วก็คือไข่เจียวสูตรกรอบทุกอนูใครที่อยากดูคลิปเก่าย้อนไปดูครับปิ้งอ่าแต่ไม่เป็นไรครับไม่ต้องย้อนเยอะครับทำให้ดูกันเลยวันนี้เหมือนเดิมครับผมไข่สี่ฟอง น้ำปลาหนึ่งช้อนเหมือนเดิมช้อนกินข้าว อ่าใส่เข้าไปเลยครับ ปึ๊บสูตรเดิมๆนะผมชอบสูตรนี้ผมก็จะทำสูตรนี้นะ
เหมือนเดิมอีกแล้ว
เท่าเดิมไหมครึ่งหนึ่ง
ประมาณนึงนะ
เอ้ยแน่นอนจริงจริงๆนะสูตรนี้อร่อยปะล่ะเมื่อกี้กินสูตรนี้อร่อยไหม
อืม อร่อย
ผมว่าอร่อยแล้วนะ บางคนนะผมเห็นนะเขามีสูตรอะไรนะใส่มะนาวใช่ป่ะ
เออเคยเห็นบอกจะฟูขึ้น
ใส่แป้งทอดกรอบเคยเห็นป่ะ
อืม เคยเห็นเคยเห็น
เออก็งงๆไปหมดนะเฮ้ยผมคิดขึ้นได้ว่ะผมเคยไปดูช่อง TikTok คนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยบ้านเขาอะไม่ค่อยมีตังค์
อืม
แม่เขาเลยเวลาเจียวไข่เขาใส่แป้งข้าวโพดไปนิดนึงแล้วเขาก็
เพื่อให้มันเยอะขึ้นเหรอ
ให้มันเยอะขึ้นแล้วก็ทอดเป็นไข่เจียวหนึบๆน่าสนใจไหมแต่หลังจากสูตรนี้ลองไหม
อ๋อ อ่าลองได้ลองได้
อ่ะลองได้เอาสูตรนี้ก่อนอันนี้สูตรกรอบทุกอนูไปดูครับ มาครับเราจะตีให้มันฟูหน่อยนะเพราะมันจะได้แบบว่าพอมีพงอากาศไปเจอน้ำมันเนี่ยมันก็จะฟูกว่าเพื่อนเขานะแล้วก็สูตรนี้ครับจำได้ไหมถ้าเกิดคนเคยดูช่องผมนะ ยกสูงสูงยิ่งสูงยิ่งกระจายเขาเรียกยกสูงสูงนะ ถ้ามีบ้านมีกี่ชั้นก็ขึ้นไปยกขั้นบนเลยนะ
หกมด
<laughs> อ่าต้องรอน้ำมันร้อนหน่อยน้ำมันกลางๆอย่าไปร้อนมากไฟกลางๆต้องเทสแล้วสำคัญคือต้องมีนี่นะสำคัญที่สุดเลยไม่มีอันนี้คุณทำไข่เจียวสูตรนี้ไม่ได้ยกสูงๆเทลงมากระจงกระจายเขาเรียกนะอ่ะเดี๋ยวลองดูดิร้อนยัง หยดเข้าไปแล้วมันฟูขึ้นมาเริ่มเลยครับคุณดูนะ คุณดูครับ ค่อยๆค่อยๆ เห็นป่ะ มันฟูยัง มันฟูยัง นี่เลย เอาอย่างนี้เลยยกสูงสูงยกสูงสูงฟูไหม ฟูไหม
ฟูทุกอนูจริง
ฟูทุกอนูครับน้ำมันเยอะๆนะแล้วสำคัญคือจะอยากทอดของให้กรอบคุณต้องทำไงคุณจำได้ปะคือคุณต้องใจเย็นๆต้องให้มันค่อยๆไล่ความชื้นออกไปเนี่ย ทอดไปค่อยๆทอดไปเรื่อยๆ ทอดไปเลย เอาให้กรอบทุกอนูไฟกลางๆไฟแรงเกินก็ไม่ดีเพราะมันจะไหม้ก่อนที่มันจะกรอบนะ มารอดูครับว่าเป็นยังไงฟูปะ มาดูกันครับพลิกแล้วจะเป็นไงนะ เอาไหมคุณเวลาคุณพลิกคุณต้องใช้ skill หน่อยนะคุณต้องเอานี่ขึ้นไปอ่ะ
ยังใหญ่อ่ะ
อ่าอย่างใหญ่เอานะ
อ่า
สามสองหนึ่ง โอ้โหเป็นไง สุดปะ
กรอบกรวบ
โอ้โหเป็นไงอย่างนี้กรอบชัวร์ปะ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะบอกแล้วซ้ำนี้ต้องใจเย็นๆนะ ให้มันค่อยๆไล่ความชื้นมันออกไปไข่สี่ฟองเท่ากันคุณไปเลือกเอานะถ้าคุณเป็นร้านอาหารคุณจะเอาสูตรไหนไปขายเขาถ้าสูตรเมื่อกี้สี่ฟองคุณว่าขายเท่าไหร่แปดสิบบาท
เออร้อยหนึ่งอ่ะ
ปกติแปดสิบบาท
อืม
ถ้าอย่างนี้ผมขายร้อยแปดสิบคนซื้อป่ะใส่จานเปใหญ่ๆ
อยู่เยอะอยู่เยอะ
อ่าแต่ร้อยแปดสิบก็แพงไปนะ
แพงไปแพงไป
กำลังกำลังดราม่าเลยเฮ้ย
สี่พันไหมล่ะ
ขายแปดสิบบาทพอแล้วแปดสิบบาทพอแล้วต้นทุนนิดเดียวเองเออแต่ถามว่าต้นทุนแฝงคืออะไรแก๊สนานไหม
<laughs> ใช้เวลานานด้วย
น้ำมันน้ำมันแพงไหม
อืม
น้ำมันหมูแท้อ่าเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีต้นทุนแฝงกันบ้างจะคุยเรื่องนี้ไหมจะคุยไหมเอาไหม
สี่พันไหมล่ะสี่พันไหมล่ะ
ฮะ อะไรนะ
สี่พันไหมล่ะ
โอ้ยเจ็บมาเยอะไม่เอาดีกว่าจะโดนฟ้องอีกคุณดูดิตอนนี้ผมจับผมรู้เลยว่าคือมันกรอบมากนะ แล้วคุณเจอมาทอดอย่างเงี้ยแม่งไม่ค่อยอมน้ำมันเพราะมันเหมือนแห้งไปแล้วอะอ่ะเดี๋ยวผมจะต้องเร่งไฟนิดหนึ่งนะเพื่อให้น้ำมันมันวิ่งออกจากตัวไข่แล้วเราจะขึ้นกันเลย เฮ้เร่งน้ำมันนิดนึง เร่งน้ำมันนิดหนึ่งเร่งน้ำมันนิดหนึ่งโอ้จริงๆถ้าเป็นร้านอาหารทำสูตรนี้นี่คือจบนะ จบเจ้าไม่เล้าหรือนะโอเคเร่งไฟนิดหนึ่งก็ผมว่าพอละเดี๋ยวมันจะไหม้นะ อ่า สะบัดดูดิน้ำมันเท่าเดิมปะ เท่าเดิมไหมนะ
อืมน้อยนะ
โอ้แล้วคุณดูดิโป่งโคตรน่ากินน่ะถามว่าทำไม COOKKIMAO ไม่ทำสูตรนี้ดูใหญ่ดูโตดูแบบอลังการ มันทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียนะหน้าตามันดูดีไหม
ใช่ใช่
มันดูฟองใหญ่ไหม
อืม
แต่ผมไม่ชอบ texture มันคือมันเป็นเหมือนแบบ
มันขาดความนุ่ม
ฟองฟองกรอบกรอบคือถ้ากินคุณคุณกินคู่กับแกงอะได้เข้าใจป่ะแกงเขียวหวานแกงป่าอย่างเงี้ยคือมันมันมันมีความนุ่มอยู่ถ้ากินกับข้าวนะแห้งกันไปใหญ่
อืม
แต่ผมพูดไม่ได้หรอกเพราะบางคนก็ชอบสูตรนี้แค่ผมไม่ชอบก็เลยไม่ขาย
ก็แล้วแต่คนเลือกแล้วกัน
อ่ะผมให้สูตรคุณไปไงใครใครเอาไปขายเอาไปขายครับแต่อันนี้คุณต้องสื่อน้ำมันนานหน่อยนะเพราะน้ำมันมันเยอะ คุณว่ามันกรอบไหมสูตรนี้เป็นไง
กรอบแน่นอน
คุณเอาสูตรนี้ไปขายนี่แม่งชัวร์นะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคุณดูความกรอบนะ ได้ยินป่ะ
อืม
คุณดูดิคือแม่งกรอบอย่างขนมอ่ะดูดิ
เหมือนยำปลาดุกฟูอ่ะ
เอออ่ะคุณลองดูนะว่ากรอบเปล่านะคุณดู ผมบอกก่อนนะมันหอมอร่อยกรอบร่วนถ้ากินกับข้าวแล้วมีแกงราดอ่ะจบเลยแต่ถ้าเกิดกินเปล่าๆอ่ะสากคอพอสมควรอ่ะคุณลองกินหน่อยโป้งคุณลองกินดิ เหมาไปเลย
อืม ร่วงอร่อย
เป็นไง texture แม่งคือแบบ ขนมอ่ะ
มันอีกแบบหนึ่งเลยอ่ะคนละไข่คนละไข่เจียวอ่ะ
ฉีกไปเลย คุณค่าดีไหม
อืม
ถ้าเป็นผมเปิดร้านอาหารป่ามุ้ยนั่นผมใส่เลยใช่ป่ะเขากินกับแกงป่าอะไรสุดนะ
ใช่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  อืม
ก็ไปลองทำดูนะสำหรับสูตรนี้นะสร้างงานสร้างอาชีพได้อย่างแน่นอน สูตรที่สามครับผมไข่เจียวที่อร่อยที่สุดในโลกอันนี้ผมไม่ได้ตั้งนะ ผมไปดูช่องหนึ่งมาช่องพี่พี่เสกบำนาแดกเขาไปร้านลุงเลียงป้ามาลี อ่าแถวชลบุรีนะเขาบอกว่าเนี่ยเป็นสูตรไข่เจียวที่อร่อยที่สุดในโลกผมก็ลองมาทำนะเฮ้ยแต่ผมว่าที่สุดในโลกเปล่าไม่รู้อ่ะแต่อร่อยไหมอร่อยแน่ผมก็เลยเรามาลองทำมาดูมีอะไรบ้างนะเขาบอกเอาไข่สี่ฟอง นี่ต้องเตรียมอะไรบ้างดูครับกุ้งกุ้งเป็นชิ้นนะหมูสับไข่เค็ม ไข่เยี่ยวม้าพริกแต่ถ้าเกิดคุณจะใส่พวก ผักก็ได้ก็คือพวกต้นหอมผักชีแต่ผมไม่ใส่นะวันนี้ไม่มีอ่ะลองเลยไหม
นะครับ
แต่ผม <laughs> เคยทำมาแล้วอย่าใส่เครื่องเยอะทอดยาก ก็จะใส่เครื่องสักประมาณหนึ่งแล้วกันนะอ่ะใส่หมูสับไปนิดนึง ผมแนะนำว่าคุณต้องตีกับหมูสับก่อนเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องพวกนี้เละหมด
อืม
เข้าใจปะ อ่ะงั้นเดี๋ยวปรุงเหมือนเดิมแต่ พอถึงจุดนี้ผมจะปรุงเหมือนเดิมไม่ได้เพราะอะไรรู้ป่ะ อันนี้เค็มไหม
อ๋อของมันเค็มแล้ว
อันนี้เค็มถูกป่ะอันนี้อาจจะหวานไข่เยี่ยวม้าหวานถูกป่ะ
อืม
เอาแบบว่าใส่แค่ครึ่งหนึ่งของที่เราปรุงปกติกันนะ เอาผมใส่แค่ครึ่งช้อนพอ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะผมรู้สึกว่าไข่เค็มเค็มนะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะรสชาติมันอาจจะมาจากไข่เค็มนะอ่ะผมใส่เอ่อพริกไทยนิดนึง แต่ในนี้ไม่มีนะไอเนี้ย
ใส่ไหมใส่ไหม
ไม่มีไม่มีใส่เลยครึ่งหนึ่งเฮ้ยตีก่อนตีก่อน ก็คือเราจะตีกับหมูสับก่อนนะว่าเดี๋ยวพอใส่เครื่องอื่นๆผมว่าเราตีไม่ได้ละมันก็จะลำบากหน่อยอ่าตีให้ขึ้นฟู เปิดร้านไข่เจียวได้เงินนะเว้ย นะ
สงกรานต์เหรอ
ต้นทุนอะไรก็น้อยนะ
อืม
อ่ะมาดูครับใส่อะไรบ้างเราใส่กุ้งเข้าไปนิดนึงอ่า เยอะหน่อย นะตังตังเยอะใส่กุ้งเยอะอ่าแล้วก็ไข่เค็มนิดนึง อ่ะใส่ไป ไข่เยี่ยวม้าใส่ไปปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่าหุ้ยเครื่องเริ่มเยอะแล้วเครื่องเริ่มเยอะแล้วอ่าแล้วก็พริกจินดาแดง โอเคเท่านี้เลย แล้วก็คนเบาๆแล้วนะเพราะว่าไม่งั้นผมว่าพวกไข่อะไรมันจะแตกนะอันนี้คุณเคยกินแล้วนี่สมัยก่อนผมถ่ายคลิปจำได้ปะ
ปีที่แล้วป่ะไม่นานมากนะอร่อยอยู่
เออปีที่แล้วนะ มันมันอร่อยแบบคุณไม่เคยกินอ่ะถ้าคนที่ดูอยู่นะไม่ดูคลิปผมนะ
อืม ควรลองทำจริง
ควรลองทำไปทอด ผมจะทอดแบบธรรมดาที่ผมทอดแล้วนะโอเคมาละถ่ายไปเลยครับ อืม น่ากินไหม นี่ไข่เจียวผมเนี่ยเอาอย่างนี้ต้องร่อนอย่างนี้ครัวจีนน่ะเออแล้วเวลาทำให้มันหนาเนี่ยผมจะพับเข้ามา ผมจะพับเข้ามา เทคนิคผมนะเวลาทำให้ไข่เจียวมันหนาๆเนี่ยผมจะพับเข้ามา มันจะได้ใหญ่ๆหนาๆเข้าใจฮะ
อ๋อจะได้ห่อด้วยป่ะ
ได้ห่อห่อด้วยเออมันไม่ออกไป
ข้างในจะไม่ออกไป
โอเคเราก็เปิดไฟแรงนิดนึงได้อ่า น้ำมันเยอะไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวเราเอาเอาออกได้ตอนหลังนะ ผมจะพับอย่างเงี้ยให้มันกลมๆอ่า เคี่ยวมันก่อน อันนี้คือสูตรผมนะ ผมน้ำมันเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรเพราะว่าไข่เจียวอ่ะเนอะแต่เราให้บีบออกตอนหลังได้คนดูตอนนี้เป็นไง ถ้าจะนอนจะนอนก็มึงเอ้ยเวียนหัวหลับไปเลยนะ เออ
ร่อนเชียว
ร่อนจะร่อนเสร็จปุ๊บเราจะเอาน้ำมันออกนิดหนึ่งนะครับน้ำมันออกหน่อย โอเค อ่ะ แล้วก็พลิกเลยปุ๊บโอ้โหเป็นไง สวยสดงดงามไหม ต้องอย่างนี้นะไข่เจียวเนี่ย
เอ้ยนี่ work ว่ะอันนี้กรอบกรอบนอกฟูใน
อ่า อันนี้กรอบนอกนุ่มในแน่นอนฮะ
ฟูในฟูใน
อ๋อฟูในเหรอนึกว่าไม่สุกเฮียง่ายๆนะไฟต้องแรงหน่อยถ้ารู้สึกว่าไข่สุกเราจะเร่งไฟเลยเพราะว่าให้มันไล่น้ำมันออกจากตัวไข่อ่าผมว่าผมว่าข้างในเนี่ย มีโอกาสสุกเยอะแล้วผมก็จะเร่งไฟ เร่งไฟเล็กน้อยไปครับปึ๊บปึ๊บเออไง น้ำมันก็จะวิ่งออกมาเห็นป่ะ คนดูบอกไอ้สัสเวียนหัวชิบหายอีกนิดนึงอึดอึดเออไงกรอบแล้วนี่โอเคเรียบร้อยเราต้องให้สะเด็ดน้ำมันสักเล็กน้อยครับเรียบร้อยครับไข่เจียวอร่อยที่สุดในโลกผมไม่ได้พูดนะมาลองชิมกันไป
สวยงาม
มาครับนี่เป็นไงข้างในเนี่ยนะทุกอนูมันจะเป็นไงไหมครับผมตัดให้ดูนะทุกอนูมันจะเป็นแบบมีกุ้ง
texture มีอะไร
มีกุ้งมีไข่ นะมีไข่เค็ม มีไข่เยี่ยวม้า รสชาติมันจะแบบว่า fulfill ให้ผมคิดนะอ่ะมาลองดูว่าเป็นไงนะ เออว่ะแม่งคือสิ่งที่เขาพูดนะผมสำหรับผมนะมันไม่ได้เกินจริงไปมากนะคือมันกลายว่าเราไม่เคยกินรสเนี้ย
อืม
มันมีความแบบ หวานหวานยุ่นยุ่นของไข่เยี่ยวม้ามีความเค็มของไข่เค็ม มีความนัวของกุ้งมีความเผ็ดของพริกคือมัน fulfill อ่ะคือถ้าคุณมีข้าวสวยร้อนๆนะผมว่าสูตรนี้คือสำหรับผมคือโคตรผ่านคุณดูดิแล้วในหนึ่งคำอ่ะมันมิติมันเยอะอ่ะมันวิ่งมั่วไปหมดเลยอ่ะนะ
มันสนุกนะกินสนุก
สนุกต้นทุนสูงไหมสูงแต่ผมว่าน่าทำขายหนึ่งสองน่าทำกินโอเคไหม
อืม
ไปครับอีกคำหนึ่ง ไปดูสูตรต่อไป สูตรนี้บังเอิญไปเห็นนะถ้าคนที่ดูช่องผมเห็นเหมือนผมบอกเลยนะว่าช่องไหนลืมไปแล้วตอนนี้คือเขาก็เป็นร้านอาหารร้านหนึ่งซึ่งก็ลูกค้าเยอะแล้ว พอมีกระตังแล้วแต่เขาบอกว่าเขาไปบอกแม่เขาว่าแม่อยากกินไข่เจียวใส่แป้งเหมือนเมื่อก่อนน่ะที่แม่ทำให้กินแล้วเขาก็เขาก็เล่าให้ฟังว่าแบบว่าเอ้ยเมื่อก่อนจะจะเจียวไข่ทีนึงอะต้องใส่แป้งใส่น้ำเพิ่มเข้าไปเพื่อให้กินกันได้ทุกคนครบสี่คนอะไรเงี้ยเป็นช่วงเวลาแห่งความลำบากของเขาอะไรเงี้ยเฮ้ยผมดูแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีจริงเหรอวะอะไรเงี้ยมันดูมี story ดูมีเรื่องราวนะแล้วก็เลยอยากชิมว่ารสชาติมันเป็นยังไงเพราะแสดงว่ารสชาติแห่งความลำบากวะให้มันให้มันแบบว่าไข่มันเยอะขึ้นนะ
อืม ใช่เพราะอิ่มท้องอ่ะ
อ่ะมาลองดูเป็นไงนะอ่ะ
อืม
ไข่สี่ฟองวันนั้นผมก็เห็นเขาใส่ไข่สี่ฟองแหละ นะแล้วก็ปรุงรสผมว่าแต่เราดูก่อนนะว่าเราใส่เยอะแค่ไหนอ่ะผมจะลองใส่แป้งสัก
หนึ่งช้อนโต๊ะ
หนึ่งช้อนหนึ่งช้อนพอไหม
พอแล้วเอ๊ะสองก็ได้อะ
อ่ะพอนะ อ่ะสองอ่ะสอง
สอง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 จะได้จะดูเยอะหน่อยอืม
ลูกเยอะลูกเยอะอ่ะ ลูกเยอะลูกหลายคนอ่ะ
ลูกสี่ลูกสี่
ลูกสี่อ่ะคุณว่าเขาใส่น้ำเท่าไหร่วะผมก็ลืมลืมนะ
ไม่น่าเยอะมากนะ
เอาสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งไหมล่ะ
อืมอืม
อ่ะถ้าปริมาตรก็สักสี่ช้อนอ่ะ หนึ่งเท่ากับสอง
ไป
อ่ะโอเคหนึ่งเท่ากับสองไปเลยแล้วเขาก็ตีปกติเลยปรุงรสปกติเขาบอกมันจะเหนียวหน่อยอ่า
ก็อาจจะ work นะก็เหมือนเป็นขนมปังเหมือนปะ อะไรอย่างนั้นอ่ะ
เออมันก็ดูเป็นแบบว่าเพิ่มปริมาณนะเพิ่มปริมาณเข้าไปนะกูไปดูช่องไหนมาเนี่ยหรือกูละเมอหรือกูฝันวะมันมีจริงใช่ไหมคือมันจะเหนียวหน่อยอ่ะมันจะไม่เหมือนไข่ธรรมดาให้ผมจำได้นะเออประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้แหละเมื่อกี้เรายังไม่ได้ปรุงรสนะถ้าก่อนเราจะปรุงรสเท่าเดิมไม่ได้ถูกปะเพราะเรามีแป้งกับน้ำผสมเข้าไป
ก็เหนียวกว่าเดิมนะอืม เพิ่มมาหน่อยนึง
มันก็ต้องเพิ่มความแบบความเค็มเข้าไปอ่ะครับผมว่าใส่สักปกติผมใส่หนึ่งช้อนก็หนึ่งช้อนครึ่ง พอละเดี๋ยวเค็มไป อุ้ย แล้วก็อันนี้ต้องเพิ่มไหมอันนี้ต้องเพิ่มไหมถามจริง
มันต้องเพิ่มแล้วพอแล้ว
ไม่ต้องเพิ่มแล้วอ่ะเพิ่มนิดนึง
พอแล้วพอแล้ว หลายจานแล้วเมื่อกี้
อันนี้นึงอันนี้นี่ใส่นิดนึงอ่ะเอ้ยแล้วก็เพิ่มอีกนิดนึงค่าแป้งอ่ะนิดนึงโอเคพอแล้วก็พริกไก่กูว่าไม่
โอ้โห
ไอประหยัดไข่อะประหยัดแล้วแต่ไม่ประหยัดค่าหมอกูดูนะ
เปลืองชูรสเลยตอนเนี้ย
เอออ่ะลองดูถามว่ามันเพิ่มปริมาณเยอะขึ้นจริงไหมก็จริงผมว่ามันเหมือนเพิ่มเพิ่มไข่อีกสองฟองอะไรเงี้ยโดยที่ไม่ต้องเสียค่าไข่เสียค่าแป้งค่าน้ำพออ่ะไปลองดูว่ามันจะเยอะแค่ไหนนะตามที่เขาบอกบอกนะไป
นะครับ
อ่ะลองดูนี่ว่ามันจะเป็นยังไงนะ เฮ้ยมันก็เหมือนไข่เจียวปกตินะอืมเออเดี๋ยวมันฟู
อุ้ยเยอะเลยว่ะ
มันเหมือนจะฟูขึ้นปะ
อืม เผื่อเผื่ออร่อยเลยนะเนี่ย
คุณว่า คุณว่าฟูขึ้นไหม มันดูหนาดูฟูขึ้นไหม
อืม
เฮ้ยมันจริงๆมันป่าจะไปได้อีกนะเนี่ยลองดูสิลองดูสิ
ดูดีดูดี
ลองดูสิ อ่ะลองดูให้มันหนาๆให้มันใหญ่ๆนะดูดิเออดูใหญ่ขึ้นเว้ย นี่ไข่สี่ฟองนะ ดูใหญ่ปะ
นี่เต็มกระทะเลยอ่ะ
เออ ปัญหาคืออะไรรู้ป่ะกูจะพลิกได้ไหมเนี่ย มันดูใหญ่ใหญ่โตนะมันจะพลิกได้ป่ะอ่ะลองดูก่อนไม่เป็นไร ว่ามันเริ่มสุกแล้วแหละต้องพลิกแล้วแหละอ่ะไปเลยโอ้โห
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ฝีมือยังมีเรียกฝีมือยังมี เฮ้ยเออแต่จริงว่ะพองดูดิไข่สี่ฟองไม่ยังไข่หกฟองนะ
เฮ้ย work ว่ะร้านค้าไปใช้นี่ตายนะอย่างนี้
เฮ้ยใครดูอยู่
<laughs>
อ๋อพี่ใช้ไข่หกฟองครับน้อง
อ๋อจริงๆนะสี่ฟอง
เออเฮ้ยแต่ว่ามันมันเนียนนะมันดูไม่ดู
ไม่ไม่ออกหรอเดี๋ยวต้องลองชิมอ่ะ
เออผมว่า work ว่ะเอาปะ
ให้หน้าตาดูดีด้วย
อ่ะพี่อีกทีนึงเฮ้ยเฮ้ยเออ โอเคนะผมว่าผมว่าพอแล้วเดี๋ยวมันจะไหม้นะ ใหญ่มากจริงมะใหญ่จริงเว้ย
แต่จริง
ไอ้เหี้ย
สี่ฟองอ่ะทำไมเยอะขนาดนี้
เฮ้ย ไข่สี่ฟอง อย่างกับไข่หกเจ็ดแปดฟองนะอ่ะมาดู texture ไหมว่าเป็นยังไงนะเฮ้ยขอบคุณสูตรคุณแม่นะจริงๆร้านค้าร้านอาหารเป็นเล่นไปนะ
ตายแล้วทีนี้
เฮ้ย มีโอกาสนะอ่ะลองดู texture ว่าเหมือนคือถ้ามันเหมือนไข่เจียวธรรมดาเป็นเรื่องนะคลิปนี้เป็นเรื่องนะร้านค้าร้านอาหารมึงเอ้ยทีนี้ไข่ธรรมดาก็เหลือสองฟองนะกูดูละ อ่ะมาลองดูนะ texture ดูด้วยตาไม่เปลี่ยน ถูกป่ะ
อืม
ดูด้วยตาไม่เปลี่ยนนะความนุ่มจากถ้าเกิดการกดช้อนก็ไม่เปลี่ยนอ่ะมาดูรสชาติกลิ่นไม่เปลี่ยน
ไม่ได้รู้สึกอ่ะปะ เนียนกิฟเหรอ
เป็นเรื่องไอ้โป้ง เป็นเรื่องแต่ถามว่าเปลี่ยนไหม ผมว่ามันมีความหนึบขึ้นแค่นิดเดียวไม่เยอะอ่ะเอาเป็นว่าดูอ่ะมึงกินมึงดูไม่ออกอ่ะปะ มี
ยากมันมีความหนืดขึ้นหน่อย
หนืดขึ้นแบบน้อยน้อยมากถูกป่ะ
อืม แล้วเผลอหนืดนี้อร่อยด้วยนะเปิดมันมันแปลกด้วย texture เนี้ย
มันมันรู้สึกว่ามันหนึบขึ้นนะ
ใช่ใช่
แล้วมันอร่อยขึ้นนะ
เป็นหนึบที่ดีใช่
แล้วถามว่ามันกวนรสไข่ไหมไม่นะ
ไม่เอ้ย
เป็นเรื่อง
เอ้ยอร่อยว่ะจริงๆมันมันมันหนืดขึ้นมาอร่อยเว้ย
เป็นเรื่อง มันหนึบขึ้นนิดนึงเมื่อกี้จริงๆผมน่าจะไล่น้ำมันนี้เยอะกว่านี้หน่อยนะนี่อมน้ำมันนิดนึง
เฮ้ยดีว่ะ
เฮ้ย
จริงอันนี้อันนี้แปลกอร่อยเลย
ชิบหายนะใครดูคลิปนี้มึงแจ็คพอตเปิดร้านค้าร้านอาหารอยู่มึงแจ็คพอต เอาจริงมากคนธรรมดาไม่รู้หรอก
ไม่ถ้าสมมติใส่หมูใส่อะไรเพิ่มหน่อยก็อาจจะอร่อยอีกแบบนึงอีกนะ
ไม่รู้เชื่อป่ะ
อืม
โอกาสจับได้น้อยมากลองไหมลองไหม เจ๊ตุ๊ก อ่ะลองดูแล้วใส่ป่ะเอาซับตรงนี้ไปจับตรงนู้น งงมากกูหาซับน้ำมันให้
เออคำใหญ่จัง
ให้ทายว่าใส่หรือไม่ใส่แป้ง มีสองสูตร เนียนป่ะ
แต่อร่อยอ่ะจริงอร่อยจริง
ถ้าเกิดไม่ถ้าไม่บอกไม่รู้ว่าใส่แป้งอ่ะ
รู้ป่ะ
ไม่รู้
เป็นเรื่องแล้วใหญ่ขนาดเนี้ย
แล้วแล้ว texture มันดีขึ้นด้วยมันหนืด
เนี่ย
ใช่ใช่
ขึ้นอ่ะ
กูต้องดูดิ
ใช่
ใหญ่ขนาดเนี้ยใช้สี่ฟองเหมือนใช้หกฟองเลยชิบหายแล้วเอาละใครดูคลิปนี้นะครับ
เอาละ
รวยเปิดร้านเปิดร้านเปิดร้านข้าวไข่เจียวรวยเลยนะ
สง สงกรานต์ปีหน้าไม่มีแล้วไข่มีแต่แป้ง
คุณจะไปผสมเยอะนะเมื่อกี้สี่ฟอง
ไม่กำลังดี
สี่ฟองแป้งสักสองช้อนน้ำสักสี่ช้อนนะ
อืม
ปริมาณกลายเป็นเหมือนหกเจ็ดฟองเลยเอาเอาให้ตายนะใส่หมูสับหน่อยราดข้าวไม่รู้นะคุณ
โห
แป้ง
เป็นเรื่องครับใครดูคลิปนี้สบายแล้วโอเคครับสี่สูตรที่ผ่านมาเป็นไงผมว่าสร้างงานสร้างอาชีพได้เกือบทุกสูตรนะ
อร่อยทุกสูตรผ่านหมด
character แตกต่างกัน
อืม
ถูกป่ะแต่รสชาติเนี่ยไม่หนีกันละ
อืม
นะใครดูคลิปนี้ก็ happy นะครับอย่าให้เห็นนะร้านไข่เจียวผุดขึ้นเยอะๆอย่าให้เห็นนะ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe นะชอบคลิปแบบนี้ก็คอมเมนต์เยอะๆช่วงนี้ก็คือแน่นอนครับเศรษฐกิจไม่ดีเราจะมาสร้างงานสร้างอาชีพสร้างโอกาสใหม่ๆให้เพื่อนๆตลอดช่วงนี้แล้วกันโอเคไหม
ต่อไปครับ
ไม่ดื่มนะช่วงนี้
เหงาเลยไม่มีใครกินด้วยแล้ว
เฮ้ย เสื้อสวยไหม ถ้าอยากได้
ซื้อที่ไหนซื้อที่ไหน
มีแค่ มีแค่กี่ตัวนะประมาณ
สี่หมื่น
สี่ เมื่อไหร่จะขายหมดมีประมาณสักสี่ห้าร้อยตัวนะยังไม่ประกาศขายเลยแต่คนดูคลิปนี้ให้โอกาสก่อน add ไลน์มาเลยปิ้งหมดไม่ทำเพิ่มครับสำหรับเสื้อไก่ทอด COOKKIMAO เจอคลิปหน้าครับ